วนะครับแนวนะครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณทุกกำลังใจนะครับผม แต่ก็ นั่นอยู่นะครับผม กำลังใจกันนะครับทักทาย นี่เอ้า ขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์เลยนะครับผมขอบคุณมากๆเลยครับพา เดินชมนะครับผม ก็ขึ้นเขียวชอุ่มพุ่มสวยเหมือนเดิมนะครับผม นี่ครับผม ก็ แม่อยู่คนเดียวเนาะ ก็ไม่ค่อยได้แต่งนะครับผม <laughs> ก็มีอ่อนอยู่ครับผมยอดอ่อนๆนะครับยอดอ่อนๆเนาะ พอ ข้างๆเลยครับผมนี่ก็ต้นมะม่วงนะครับผม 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 ชะอมชะอมนะครับผมชะอม <laughs> ขอบคุณมากๆครับนี่ครับผมเดี๋ยวตอนเย็นน้องหล่อก็จะจบไปลวกจิ้มนะครับรอขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกคำเพื่อนให้มาก็มาปลูกไว้นะครับผม ปลูกไว้ตอนนี้ก็เริ่มโตแล้วเนาะโตก็ได้กินนะครับได้กินอยู่นะครับผมขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุก ข้างๆเลยครับผมนี่ก็ต้นมะม่วงนะครับผม เพื่อนให้มาก็มาปลูกไว้นะครับผม ปลูกไว้ตอนนี้ก็เริ่มโตแล้วเนาะโตก็ได้กินนะครับได้กินอยู่นะครับผมขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกสวนผักนะครับผมริมรั้วนะครับริมรั้วนะครับผม นี่ก็คือผักขะนะครับผม ผักขะนะครับผมขอบคุณมากครับนี่ครับผม สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องชาวเดียวนะครับผมวันนี้น้องหลอกก็จะพาเดินเที่ยวดูที่ ปักเสาไว้นะครับเป็นอย่างไรบ้างนะครับผมโอ้วันนี้ก็มาชมกำลังใจนะครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผมพามาเดิน ชม รั้วที่ปักไว้ ตอนที่จะทำให้แม่ดอกกระเจียวนะครับดอกกระเจียวเหมือนกันนะครับผมมีดอกกระเจียวครับอยู่ นี่กระเจียวบ้านนะครับเจียวป่าที่ บ้านเรานั่นเลยครับผม มาลูกมากำลังใจนะครับผมขอบคุณมากๆครับผม พาลูกชายเดิน เล่นครับ ก็ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผมนี่ครับผมต้นดอกกระเจียวนะครับดอกกระเจียวเหมือนกันนะครับผมมีดอกกระเจียวครับอยู่ นี่กระเจียวบ้านนะครับเจียวป่าที่ บ้านเรานั่นเลยครับผม มาลูกมาเดินตรวจงานนี่ลูก ขอบคุณมากๆนะครับผมขอบคุณทุกกำลังใจนะครับผม นี่แหละครับผม เสาที่ปักไว้ต้นไม้เพื่อนให้มาก็มาปลูกไว้นะครับผม ปลูกไว้ตอนนี้ก็เริ่มโตแล้วเนาะโตก็ได้กินนะครับได้กินอยู่นะครับผมขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจนะครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผมพามาเดิน ชม รั้วที่ปักไว้ ตอนที่จะทำให้แม่ในรั้วนะครับผม ภาษาอีกภาษานี้ก็เรียกนี้ก่อนนะครับ ผมพาชม ป่านะครับพาชมป่า <laughs> ชมป่านะครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะครับ ผมมาเดินตรวจงานนี่ลูก ขอบคุณมากๆนะครับ ผมขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ผม นี่นะครับ ผม เสาที่ปักไว้ต้นไม้ นี่เอ้า ขอบคุณมากๆครับ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์เลยนะครับ ผมขอบคุณมากๆเลยครับพา เดินชมนะครับ ผม ได้กินนะครับ ผมผักริมรั้วที่เราปลูกเอาไว้เนาะ มาลูกมามานี่มาเร็ว พ่อพาไปเดินเนี่ยดูนี่ครับ ผม ไว้3ต้นครับ เริ่มโตแล้วครับ เริ่มโตแล้วตรงขึ้นไปนู่นนะครับ ผม <laughs> ขอบคุณมากครับ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับ ผมขอบคุณมากๆเลยครับ ที่เข้ามาเกี่ยวก้อยกันไปนะจ๊ะนะจ๊ะ นี่ครับ ผมความสวยงาม ของต้นไม้นะครับ ผมบรรยากาศดีครับ บรรยากาศดีนะครับ ผม มีตะไลอ้อยสวนผักนะครับ ผมริมรั้วนะครับ ริมรั้วนะครับ ผม นี่ก็คือผักขะนะครับ ผม ผักขะนะครับ ผมขอบคุณมากครับนี่ครับ ผม ขอบคุณมากๆนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์เลยนะครับ ผมขอบคุณมากๆครับที่มาเป็นกำลังใจน้องหล่อนะจ๊ะนะจ๊ะ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาวเรียวนะครับ ผมวันนี้น้องหล่อก็จะพาเดินเที่ยวดูที่ ปักเสาไว้นะครับ เป็นอย่างไรบ้างนะครับ ผมโอ้วันนี้ก็มาชมแนวนะครับ แนวนะครับ ผมขอบคุณมากครับ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ผม แต่ก็ นั่นอยู่นะครับ ผม กำลังใจกันนะครับตักก็ขึ้นเขียวชอุ่มพุ่มสวยเหมือนเดิมนะครับ ผม นี่ครับ ผม ดอกกระเจียวนะครับ ดอกกระเจียวเหมือนกันนะครับ ผมมีดอกกระเจียวครับ อยู่ นี่กระเจียวบ้านนะครับ เจียวป่าที่ บ้านเรานั่นเลยครับผม มาลูกมาผม ก็ แม่อยู่คนเดียวเนาะ ก็ไม่ค่อยได้แต่งนะครับ ผม <laughs> ก็มีอ่อนอยู่ครับ ผมยอดอ่อนๆนะครับยอดอ่อนๆเนาะ พอ นี่เอ้า ขอบคุณมากๆครับ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์เลยนะครับ ผมขอบคุณมากๆเลยครับพา เดินชมนะครับ ผม ได้ครับกินยอดเนาะ ลอยเขามาเก็บยอดอ่อนยอดอะไรไปกินเนาะเขาเรียกผักอะไรไม่รู้นะครับนี่ผัก <laughs> น้องหล่อก็ไม่รู้ชื่อนะครับ ผม อะ มาก็ขึ้นเขียวชอุ่มพุ่มสวยเหมือนเดิมนะครับ ผม นี่ครับผม สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาวเรียวนะครับ ผมวันนี้น้องหล่อก็จะพาเดินเที่ยวดูที่ ปักเสาไว้นะครับ เป็นอย่างไรบ้างนะครับ ผมโอ้วันนี้ก็มาชมมาเป็นกำลังใจน้องหลอนนะครับผม นี่ครับปลูก ฝังหลักนะฝังหลักเนาะ <laughs> ฝังหลักในรั้วนะครับ ผม ภาษาอีกภาษานี่ก็เรียกชะอมชะอมนะครับผมชะอม <laughs> ขอบคุณมากครับนี่ครับผมเดี๋ยวตอนเย็นน้องหล่อก็จะจบไปลวกจิ้มนะครับรอขอบคุณมากครับขอบคุณทุกกำ นี่เอ้า ขอบคุณมากครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์เลยนะครับผมขอบคุณมากๆเลยครับพา เดินชมนะครับผม แนวนะครับแนวนะครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณทุกกำลังใจนะครับผม แต่ก็ นั่นอยู่นะครับผม กำลังใจกันนะครับทักทำเพื่อนให้มาก็มาปลูกไว้นะครับผม ปลูกไว้ตอนนี้ก็เริ่มโตแล้วเนาะโตก็ได้กินนะครับได้กินอยู่นะครับผมขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุก เมื่อคืนนี่ ขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์เลยนะครับผม ทักทายกันได้นะครับนี่ครับสวนผักขละนะครับที่ปลูกไว้ตามริมรั้วครับกำลังใจนะครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผมพามาเดิน ชม รั้วที่ปักไว้ ตอนที่จะทำให้แม่มาชม เสาที่ปัก ปีที่แล้วนะครับผม ขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจนะครับผมนู่นครับยอดผักขะนะครับผมไอเกี่ยวก้อยกันไปนะจ๊ะนะจ๊ะ นี่ครับผมความสวยงาม ของต้นไม้นะครับผมบรรยากาศดีครับบรรยากาศดีนะครับผม มีตะไลอ้อยนะครับผม ขอบคุณมากครับว่ามีการสึกหรอไหม มานี่มาลูกชายมาลูกชายเร็ว มา นี่เร็ว ขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์เลยนะครับผมขอบคุณมากๆเลยครับพา เดินชมนะครับผม ขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์เลยนะครับผมขอบคุณมากๆครับที่มาเป็นกำลังใจน้องหล่อนะจ๊ะนะจ๊ะ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้ ขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์เลยนะครับผมขอบคุณมากๆครับที่มาเป็นกำลังใจน้องหล่อนะจ๊ะนะจ๊ะ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้ข้างๆเลยครับผมนี่ก็ต้นมะม่วงนะครับผม นี่ก่อนนะครับผมพาชม ป่านะครับพาชมป่า <laughs> ชมป่านะครับขอบคุณมากครับขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะครับผมแนวนะครับแนวนะครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณทุกกำลังใจนะครับผม แต่ก็ นั่นอยู่นะครับผม กำลังใจกันนะครับทักไว้3ต้นครับ เริ่มโตแล้วครับเริ่มโตแล้วตรงขึ้นไปนู่นนะครับผม <laughs> ขอบคุณมากครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผมขอบคุณมากๆเลยครับที่เข้ามากำลังใจนะครับผมขอบคุณมากๆครับผม พาลูกชายเดิน เล่นครับ ก็ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผมนี่ครับผมต้นนะครับผม ขอบคุณมากครับว่ามีการสึกหรอไหม มานี่มาลูกชายมาลูกชายเร็ว มาเป็นกำลังใจน้องหลอนนะครับผม นี่ครับปลูก ฝังหลักนะฝังหลักเนาะ <laughs> ฝังหลักเนี่ยข้างๆเลยครับผมนี่ก็ต้นมะม่วงนะครับผม นี่เร็ว ขอบคุณมากๆครับ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์เลยนะครับผม ขอบคุณมากๆเลยครับ พาเดินชมนะครับผม คลิปนี้ก็ประมาณนี้ก่อนนะครับผม บ๊ายบายด้วยลูกชายครับ บ๊ายบายครับผม <laughs> เพื่อนให้มาก็มาปลูกไว้นะครับผม ปลูกไว้ตอนนี้ก็เริ่มโตแล้วเนาะ โตก็ได้กินนะครับ ได้กินอยู่นะครับผม ขอบคุณมากๆครับ ขอบคุณมากๆนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์เลยนะครับผม ขอบคุณมากๆครับที่มาเป็นกำลังใจน้องหล่อนะจ๊ะ นะจ๊ะ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้ ผักอันนี้น้องหล่อก็ปลูกไว้นะครับผม เรียกผักอะไรไม่รู้นะครับเนี่ย <laughs> ดอกสวยไหมครับผม ดอกสวยไหมนะครับผม นี่ครับผม ปลูกไว้นี่กินยอด ผักอันนี้น้องหล่อก็ปลูกไว้นะครับผม เรียกผักอะไรไม่รู้นะครับเนี่ย <laughs> ดอกสวยไหมครับผม ดอกสวยไหมนะครับผม นี่ครับผม ปลูกไว้นี่กินยอดได้ครับ กินยอดเนาะ ลอยเขามาเก็บยอดอ่อนยอดอะไรไปกินเนาะ เขาเรียกผักอะไรไม่รู้นะครับนี่ครับ ผัก <laughs> น้องหล่อก็ไม่รู้ชื่อนะครับผม ผักอันนี้น้องหล่อก็ปลูกไว้นะครับผม เรียกผักอะไรไม่รู้นะครับเนี่ย <laughs> ดอกสวยไหมครับผม ดอกสวยไหมนะครับผม นี่ครับผม ปลูกไว้นี่กินยอดผม ก็แม่อยู่คนเดียวเนาะ ก็ไม่ค่อยได้แต่งนะครับผม